มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มในส่วนของแสงแห่งเสรีภาพ สุ่มห้วงมิติตามหาเซนลิลลี่กันนะคะ ในตอนนี้เรามี หกพัน นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรวมคลิป จนไปถึงการันตีเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามากัน หกพัน ก่อน ไปเลย เออ ถ้าชี้ออกมาคือเลิศนะคะ เอาตาแดงวะ ก็คือคนที่ดูใน YouTube ก็จะเห็นว่าเป็นคลิปรวมแล้วเนาะ เอาไปต่อไปต่อ โอ้โห โอ้โห ยี่สิบโลที่ผ่านมาตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่การตาหวาน อ่ะรอบนี้เป็นยังไง โอ้โห ตาแดงสามรอบ นะคะ แล้วก็ไม่มีเศษเลยนะ แรงอยู่ ไปต่อไปต่อ โอ้โห จะไม่หวานหน่อยเลย สี่รอบ สี่รอบไปแล้ว ฉันพูดเลยนะว่าอีตู้แบบเนี้ย ฉันไม่เคยได้ก่อนการันตีเลย จริงๆนะ นานๆทีมาก โอเค ตาหวานแล้ว คือเป็นอะไรที่นานๆทีมากจะได้อะมันมีแค่ครั้งเดียวเลยนะที่ ฉันได้ดีๆจริงๆเลยนะ กับอีตู้ rate up ตัวละครเฉพาะแบบเนี้ย คือตอนเอ่อแก้วมังกรอะแค่นั้นเลย อุ้ยมาเลยเหรอ เนี่ยเห็นปะได้ epic เห็นปะคืออีตู้ประมาณเนี้ย แก้วมังกร จริงๆ ตู้เดียวจริงๆที่ฉันทำอะไรแบบออกมาแล้วมันได้ดีอะ หวานเถอะ โอ้โห นี่นะคะ แล้วก็หมดไปแล้วนะคะ หกสิบโล สี่พัน กดไปเลย คือฉันว่ามันต้องได้แล้วนะ จริงๆ ตรงเนี้ย โอ้ย คือว่า มันต้องมีบ้างแหละ หรือเปล่า สักหนึ่ง หรือไม่ก็สักสอง หรือไม่ก็สักสาม ไปเลย รอบแรกฉันได้การันตีอย่างเดียวเลยเนี่ย ฉันแอบนอยอยู่นะ เพราะว่าปกติเวลาฉันสุ่มตู้แบบเนี้ย ยังไงยังไง เนี่ยมันจะชอบเป็นอย่างเงี้ย เวลาฉันสุ่มอีตู้แบบอย่างเงี้ย ชอบได้แต่แบบเนี้ย นะคะ อันนี้ก็ไม่มีลูกกระตาเลย และนี่ สิบโล เฮ้ย คือมันตาหวานอีกแล้ว คือมันจะแกล้งฉันไหม อุ้ยสองพิมพ์ คือเกมอย่าแกล้งได้ไหมสองพิมพ์เลยนะ โอ้ย epic คือจะเลิกแกล้งกี่โมงเสียใจมากไม่พูดดีกว่า เนี่ย ยังไง ออยได้ epic อย่างเดียวเลย อันนี้คือสะสมมาแล้วเก้าสิบนะอันนี้เป็นรอบที่ร้อยนะ ได้ epic อย่างเดียวเลย ตาหวานอีกแล้ว เฮ้อเฮ้อ ชอบมาทำให้แบบว่าใจสั่นเวอร์อะ ยังไงเดีย ก็สักตัวหน่อยไหมอะ ก็มาสักตัวหน่อยไหมอะ ชอบมาทำให้ใจเต้นตึกตักอะ อ่ะ epic เฮ้อเหนื่อยเอาเป็นว่า หนึ่งพันไปก่อนตลกตลก มาแน่ เออ ยังไง อ๋อไม่ <laughs> ตลกตลก ขอเศษหน่อยก็ได้ เออเศษก็ไม่ได้สองพันนี้ฉันจะได้ไหม คือถ้า เชียงไม่เริ่มสองดาว ฉันจะไม่เติม
แกดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
ฉันจะไม่เติมแพ็คแสง จนกว่าชีจะมา ได้ งั้นฉันก็จะยังไม่เติมคือฉันยังหวังนะว่า นางจะออกก่อนการันตีบ้างกดเลย ฉันยังหวังอยู่นะ ตาแดง ดีเหรอ เออ เออ โอ้แล้วแบบ กล้าหาญมาตัวเดียวว่า คืออะไร คือฉันยังหวังอยู่นะ ถ้าเธอมาก่อนการันตีสักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวจัดเลย เดี๋ยวจัดเพิ่ม นี่มันคือรอบสองของฉันนะ แต่ถ้ามันไปอยู่ในคลิปอะมันจะเป็นรอบเดียวเพราะว่ารอบแรกฉันแบบไม่ได้อัดไง แล้วรอบแรกฉัน ไม่ได้ก่อนเลย แล้วเนี่ยมันใกล้จะรอบสองละใกล้จะครบแล้วอะคือจะไม่ออกก่อนอีกหรอ มาเลย อีเป็ก คือรอบสองจะไม่ออกอีกหรอ ถ้าไม่ออกก็ไม่เติมแล้ว ตู้เนี้ย ก็รอมันมาที่อื่นแล้ว ดูสิ เหลือสามพันแล้วว่ะ มันใกล้จะหมดแล้วนะคะแสง กล้าหาญมาตัวเดียวตลอด รอบนี้คือไม่มีตาเลยเหรอ เหลือสองแล้วสองพัน โอ้ย ถามจริง เอาดีๆนะคือถ้าชีไม่ออกก่อนการันตีรอบนี้ฉันไม่เติมแล้วนะตู้เนี้ย พูดจริง เออตาหวานละ พูดจริงเพราะว่าฉันลงทุนไปเหมือนเสียเปล่าหมดเลย คือจะไม่มีออกก่อนเลย มาไหมคะรอบเนี้ย ชาวบ้านชาวช่องเขายังมีออกก่อนกันบ้างนี่ฉันล่อไปกี่รอบก็ไม่ออก โกชีตไปแล้วนะ ประมาณสี่รอบไม่ออกเลยโกชีตอะไม่ออกก่อนการันตีเลยอะ อุตส่าห์เสียตังค์ไปตั้งเยอะโกชีตอะ ไม่มีการันตีเลยไม่มีออกก่อนเลย เดี๋ยวถ้าซ้ำรอยอีกไม่เติมแล้วตู้เนี้ย พูดเลยว่าหน่อย ออกมาเลยค่ะ อ่ายังอีปีกอยู่เลย เหลืออีกห้ารอบนะฉันพูดเลยนะว่าถ้ามันไม่ออกอ่ะฉันจะเกลือเพราะว่านี่คือการันตีรอบสองแล้วชียังไม่ออกมาก่อนสักตัวฉันจะเกลือมาก เพราะฉะนั้นมาดูกันค่ะว่าจะออกไหม มา มีแค่อีกห้ารอบเองเนี่ย โอเค ไม่มีลูกตาเลย ไม่มีลูกตาเลย เหลือ อีกสี่รอบ โอเคหวาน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  หวาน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  ยังไง หนึ่งพิมพ์อ่ะ หวานหวาน เอาแบบหวานฉ่ำเลย หวานฉ่ำเป็นแอนเชียนไปเลย ได้ไหม คือฉันจะเกลือมากจริงๆนะจะไม่ออกก่อนหรอ มันต้องมาหรอปะ ตัวแรตัวคอมมอนเยอะเชีย มันต้องมาหรอปะ อีเป็ก เหลืออีกสามสิบ สามสิบโล สามรอบ จะไม่มาจริงหรอ ฮะ
เรียกไปเลย ไปเรียกมา
โอ้ไม่มีตาเลย จะไม่มาจริงหรอ สองรอบเองนะ ถ้าไม่มาจะไม่เติมแล้วนะ
สาธุเถอะค่ะถ้าสมมติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
อันนี้ร้อยสองร้อยสี่สิบ ตาแดงโอเคชิไม่มาแล้วแหละ
ไม่เสียดายแล้ว
ไม่เติม
ไม่มีใครเสียดายแล้ว
กูไม่เติมแล้วค่ะ วิยังจะมาตาหวาน รอบสุดท้ายอีก อ้าวสองพิมพ์ตัด
ไปเรียกมา
สองพิมพ์ตัด ไม่หวานไม่ออกก่อนก็ไม่ตอม
แล้ว
ไม่ออกก่อนก็ไม่ตอมแล้ว เห็นไหมล่ะทำมาเป็นหลอกเป็นอีพิก
ลีเหรอ
ทำให้ดีใจ
ฮะ ชีวิตกูเนี่ยเอ้า
ดีใจเล่นตลกตลก
เนี่ย
ไม่ออกก่อนก็ไม่ตอมอีกแล้ว พอแล้ว
ไม่มีใครเสียดายแล้ว
อีพิกเออไม่มาจริงว่ะ โอเคฉันจะได้พัก ทรัพย์สินเงินทองจากอีตู้นี้นะคะ
สาธุเลยค่ะถ้าสมมุติว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนูได้หนูแล้วแต่
พัก นี่ เรื่องเยอะ
ไม่มีใครเสียดายแล้ว
เรื่องเยอะเรื่องแยะ ไม่ต้องมามองหน้ากู
แล้ว ไม่มีใครเสียดายแล้ว
ไม่ต้องมามองหน้ากู กูจะชี้หน้ามึง โอ้โห พอแล้วนะคะไม่เติมแล้ว หน่อย ตังไปเติมเกมอื่นดีกว่า เกมนี้มันไม่รักฉัน การันตีสองรอบไม่ออกก่อนเลยสักรอบ เพราะฉะนั้นก็แย่ค่ะ ใครก็ได้เป็นกำลังใจให้หน่อยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยค่ะ นะคะถ้าใครกดไลค์ขอให้ไม่เป็นเหมือนฉันละกัน ออกไปอีสัตว์ นี่ จบ